ห้าป่วนบุรีเรืองนะคะ วันนี้เราจะไป
ทะเล
เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะ นี่วันนี้ไป6 คนวันนี้มีพี่คิงไปด้วยนะคะ เด็กๆนั่งหลังรถนี่ กำลังจะออกจากบ้านนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ทะเลแล้วกันเนาะ บาย รอไปเจอที่ทะเลนะจ๊ะ อยากไปไหม
อยากมากเลยนะอยากครับอยากครับ
อยากไหม
อยากมากมาก ไม่ได้ไปมานานแล้วช่วงโควิด
อันนั้นอะไรอ่ะเสบียงเด็กนะคะ
แตงโม แตงโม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 
มี ผลไม้ไปสวนหนึ่ง <laughs> ไปแล้วเห็นไหมเดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลนะคะ
แตงโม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 
ถึงทะเลแล้วจ้า
แม่ครับน้องขอสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ถึงทะเลแล้ว ถึงทะเลแล้วร้อนมาก
วันนี้คนมาเที่ยวเยอะจัง
คุณแม่ คุณแม่ขึ้นไปร้อน
ยังพี่คุณ
ถึงแล้วครับ ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำกัน
ไป
พี่เคน เล่นดูด้วยนะอยู่ตรงนี้อย่าพากันไปไกล อ้ายน้องน่ารักจัง เป็นไงคะแต้ม ฮะ
ว่าเดิมอะค่ะ
ดูหน้าหน่อย น้ำใสมากเลย ดูน้อง เด็กๆสนุกกันใหญ่ค่ะ คนก็จะเยอะนะวันนี้ค่อนข้างเยอะ
แม่ แล้วกระเป๋าตังค์อะ
อยู่ไหนล่ะน้องไว้ไหนอะ
เอาไม่เจ้าเอามาน่ะ
อยู่ในกระเป๋า
เป๋าไหนอะ
กระเป๋าที่รถนู่นเดี๋ยวแม่ไปฉี่เดี๋ยวแม่ไปเอา คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ เราได้ที่นั่งริมนี้ เรามีของมากินเองนะกระติกไม่มีใครล้าง เซเว่นอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้
เฮ้ยหนาว
ซื้อน้ำแข็ง
พี่จ๋า ขอเอานั่งหน่อยพี่จ๋าพี่อยากเที่ยวในนั้นอะ
เดี๋ยวเดินไปซื้อน้ำแข็งก่อน เด็กๆเล่นน้ำแล้วก็มาหาเสบียงค่ะ น้องกรีนตำแซ่บ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาส้มตำกัน จ่ายไปก่อนนะ หน้าห้องน้ำก็จะมีของกินอย่างเงี้ยค่ะ คนเยอะนะวันเนี้ย ว้าว แม่สั่งอะไรไปแล้วบ้างก็ไม่รู้ แม่เขาสั่ง น้องส้มตำ ใครมาบางแสนก็มาอุดหนุนได้นะคะน้องกรีนตำแซ่บ เดี๋ยวที่กระติกอะไรมา กระติกน้ำอ่ะ ไม่มีน้ำแข็งแล้วมาซื้อน้ำแข็ง รถเยอะมาก เดี๋ยวเรามารอดูหน้าตาตำถาดเรากันเนาะ ค้ากำลังตำ เตรียมจานแล้วเตรียมจานแล้ว เดี๋ยวดูนะคะ ถึงเวลาชิมค่ะ
เนี่ยเอาใส่ถาดนี่ไง
ลูกชิ้นอ่ะ
มันมีถาดสองลูกเนี่ย
ป้าเบียร์ลองชิมดิ ป้าเบียร์ลองชิมดิ
อร่อยมาก
ฉันก็อร่อยเหมือนกันไปเล่นเลย
อร่อยค่ะอร่อย
แม่เอาแม่เถอะ
ไงคะเป็นไงคะเป็นไงคะ
ไอ้เคนนี่มันเซาซีมากเลย จะไปเล่นแต่
ข้าวผัดกะเพรา
มาทะเลกินข้าวผัดกะเพราเซเว่นน้องกัน เป็นไง
สนุกมากครับ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ได้ด่า
ไม่เล่น
ทำไมหรอ
เออดีว่ะเขามีอันนี้ให้ได้เต็มรถนู่นถึงจะ
ได้กินไข่ไก่เต็มไง
เขาแถมจานด้วยนะคะ
ไม่เอาเออบวชก็ได้
เด็กๆก็จะหิวนะแป๊บเดียวหิวเลยอร่อย อร่อยไหมอร่อยไหม
ไหน
เยี่ยมเยี่ยม ร้านน้องกรีนตำแซ่บนะคะหน้าห้องน้ำบางแสนนะ เด็กเยอะมากเลยวันนี้สแตมคะ สนุกไหมคะ กินลูกชิ้นไหมเนี่ยซื้อลูกชิ้นมา
น้ำใสมากเลยค่ะ น้ำใสมากๆ
ระเบียงเรานะคะวันนี้มี
พี่จ๋าครับ
กุ้งทอดปูทอดตำถาด ลูกชิ้นถาดนะคะ
เอาแค่นะ
ลูกชิ้นในถาด
อุ้ยไม่ต้องกิน
ไก่ย่าง แม่เอาไปจ่อๆตรงนี้ เนี่ย
จ่ออะไรอะ
เนี่ยจ่อส่องให้ดูหน่อยมีอะไรบ้างกุ้ง ปลาหมึก
เอาคนด้วยอะ
อันนี้ฝีมือคุณยายนะคะคุณยายหยิบโทรศัพท์ไปวนเวียนให้นะคะ เราใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะเรายังไม่มีกล้องเนาะ คุณยายสายเปย์ค่ะ ว้าว ว้าว
เปลี่ยนน้ำปลาอยู่นี่นะน้ำปลาพริกอยู่นี่
ไม่เบียร์ดูดิ
ว้าว
มันออกมาเป็นนี้เลย
เนี่ย170
ดูเด็กๆกันดีกว่าเนาะ นู่น ไหนพี่กิ่งมาทะเลมีอะไรมีปูปูทำอะไร
ปูหนีบปี
ทำไงทำไง <laughs> ไหนหนีบตรงนั้นดิหนีบดิหนีบหนีบ <laughs>
เต้นดิ
เต้นดิ หันหลังมาหันหลัง หันหลังมาเต้นดิ หันตูดมา
หันหลัง
หันหลังมาเต้นให้ดูดิ <laughs> นอนอากาศดีค่ะ เดี๋ยวป้าจะลงน้ำนะคะ เดี๋ยวป้าจะลงไปเล่นน้ำกับเด็ก ตอนนี้กี่โมงละ บ่าย 2:30เนาะ เพื่อนกับเพื่อน เดี๋ยวป้าจะไปเล่นน้ำกับเด็กนะ อากาศดีจัง ผู้ปกครองก็อยู่แบบนี้ค่ะ งับงับงุบงุบงับงับอันนี้ทำอะไรคะเนี่ย อ๋อคุณยายแม่ค้ามาเองค่ะแงะใหญ่แล้วค่ะแงะเอาแงะจำแงะจำแงะจำแงะ ตะชวดกินได้นะคะวันนี้ตะชวด
มันย้อนแสงว่าอันนี้ใช่ไหม
เออ
เออ โอ้ย
นี่ป้าเป็นปลาวาฬแล้วค่ะ
อ่ะพูดดิ
ป้าเล่นน้ำกับเด็กๆก่อนนะ
มีปลาวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาเลยเก็บฉัน
พี่เบียร์ก็ต้องโดนเซ็นเซอร์นมไหมเนี่ย
เล่น ไม่เห็นเล่นน้ำก่อนนะอย่าพูดสิ
ไอ้พูดอะไรอ่ะ
เราไม่โดนหรอกเพราะมันอยู่ในน้ำบ๊ายบายป้าเล่นน้ำก่อนแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
เอาถ่ายกูถ่ายเป็นถ่ายกูว่ายแล้วแบบ หมูพยูน
ปลาพยูนปลาพยูนกำลังเข้า
ปลาพยูนหลงฝูง เอาไปพอแล้วเดี๋ยวคะ
มันค้างอ่ะ
เหนื่อยแล้วนะคะขึ้นมาพักก่อนดูเด็กเล่นกัน พี่กิ่งทำอะไรกันเอ่ย
กบกิ่งครับ
กบกิ่งกิ่งกบ เอ้ยหุบปากไว้ดิ
วางไว้
แต้ม แต้มมาดูพี่กิ่งแน่ เป็นไงคะเย็นไหม
ทำไมมันตกกันแรงเก็บยาง โอ๊ย เก็บยางมันไว้
แล้วก็มียักษ์เดินมาถล่ม
เจ็บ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 
ทำนมแต้มทำนมมันแต้มทำให้มีนมหน่อยเร็ว ทำนมให้พี่กิ่งหน่อย
อย่าเอาไม่เอา เต็ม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 
ทำเป็นนมแบบนักกล้ามอ่ะ
ใส่หมด
มีการตีมือด้วยนะคะ <laughs> คู่นี้อีปี้อีปี้อีปี้
เป็นไม่ได้ ตะพง ไม่ใช่ไว้จะทำ
<laughs>
ทำไม ก็เรียนดูแขนจริงข้างนี้
แขนใหญ่โตมาก เอานิ้วโผล่ค่ะนิ้วโผล่ แม่ครับได้ยินไหม
ไปนอนกันด้วย
เอาท้าไปเคนด้วยท้าไปเคนด้วยสองคน เคนก็นอนหันหัน
เรียนอะไร ไปทุกคน
ท้าพี่เคนด้วยท้าไปเคนด้วยเคนเอาด้วย
เหนื่อยใจแรงดิ เออ การต้องกดการต้องกดการต้องกด แต่ไม่ต้อง
เอาเรื่องของเขา
พี่จ๋ามันเข้าปากลงแล้ว
แต่อย่าให้เข้าปากกันดิ เอาถมให้เคนด้วยถมให้เคนด้วย เคนหันหัวมาทับไปขากิ่งนี่ เอาหัวมาตรงขากิ่ง นอนทับขากิ่งไว้เลย นอนก่ายกันน่ะเออ เออ นั่นแหละ มาทับให้เคนกันแล้ว นอนลงดิ มีนมด้วยสองกระป๋อง นอนไปทำให้พี่เคนได้แล้วน้องแตม แตมไปทำให้พี่เคนแล้วทำนมให้พี่เคนด้วยนะ
แถมเธอห่วงยางให้หน่อย
มาช่วยกันทับพี่เคนก่อนเร็ว เอาพี่คิงนะคะพี่คิงกำลังกบพี่คิงกำลังทับพี่เคนดูท่าคุย ดูท่าคุยของพี่คิง เคนก็นอนลงดิ เคนก็นอนลงครับขากิ่งไปมันจะได้ไม่ล้าว
เคนนอนลง
นอนลง
แดดอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวให้ใหญ่
คันจมูกอ่ะ มีทั้งแสง
เอาแขนลงมา แขนนอนลงไปดิ
ไม่ได้จะไปหาไปเดินหาก่อนนั่นหรอ เอ็นมือดิเอาแขนดูดิ
คุณมาช่วยก่อนดิ พบเด็กตายสองคน <laughs> เป็นไงคะเก่ง
หายใจไม่ออก
นี่เอามาทับพี่เคนเห็นตาม
ลองหักแขนพี่กิ่งก่อน เห็นจะคอยหลับแล้วนะ
ประติมากรรม โน่นพี่คุณค่ะเอาห่วงยางซ้อนกัน อึ๊บ อึ๊บ อันนี้นะคะ ไม่รู้จะไปที่ไหนก็เล่นแต่โทรศัพท์ค่ะกลุ่มบุคคลพวกนี้นะคะ
พี่เวียรู้ว่ากูช่วยสมัครไว้แล้ว
อ้าว เสร็จสิ้นงานทะเลวันนี้หลังรถนะคะ ดูหลังรถบรรยากาศหลังรถ เสร็จสิ้นงานทะเล อันนี้ผู้ไม่ลงน้ำทั้งหลาย นี่แต่ เป็นไงสนุกไหมคะ
ก็ไม่น่าติดได้
สนุกไหม ฮัลโหล
ไปทางเดิมเนี่ย มาใส่ถุงนี้จริง
สาหร่ายเท่าไหร่ถามเขาก่อน อ่ะมาอ่ะ สองอย่าง
ตามแมว
ขอเจอหนึ่งได้ไหม
อันนี้เท่ากันใช่ไหม ไป
ของหนูทอน5 บาท
ไปขึ้นรถไปเดินขึ้นรถ
อร่อยมาก
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
แม่ถ่ายอยู่เหรอ
ของฝากนะคะก่อนถึงอ่างศิลาเนาะใกล้ๆ แค่นี้เลยเนาะคลิปนี้ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมอย่าลืมแค่นี้นะ จะกลับบ้านแล้ว อย่าลืมนะ กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย
กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
บ๊ายบาย